ตอนนี้เราอยู่จังหวัดเลยนะครับผม ไปภูกระดึง ไปกันเลย ไปไหนอ่ะ ไม่รู้ อันนี้คือลงอะไรครับ
จอดรถค่ะรถจอดตรงไหนแล้วคะ
อ๋อ ผมไม่ได้เอารถมาครับ หลังจากที่ จ่ายเงินจุดจองเต็นท์ อันนี้ก็เป็นลูกหาบนะครับผม
เดินไปตรงนี้เหรอเขียวเหรอ
ระหว่างรอ ไอปิยะนันท์ ผมจะไปซื้อรองเท้า หลังจากที่ไม่ได้ซื้อรองเท้ามามาซื้อรองเท้าที่ร้านครับผม
น่าจะไม่ต้องใหญ่มาก
42นี่ครับ
ใส่ถุงเท้าด้วย
อะไร หลังจากที่ซื้อรองเท้าเสร็จ ไปทางขึ้นนะครับผมไปอาคารสี่ เฮ้ยบักปากมากแล้วครับผม โอ้ มันกระเป๋ามันครับ หลอดวะมันหลอดวะครับผม อ้าวนี่
มึงใหม่ซะก่อน
ใส่ในระยะทาง9 กิโลนี่ ไหวบ่ครับนี่
เรียนทางเรียบเลย
<laughs> อันนี้ มาฝากของสำหรับคนอ่อนแอครับ <laughs>
กลุ่มเดียวกันคณะเดียวกันให้เขียนชื่อเดียวกันนะครับ เมื่อเขียนชื่อเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมเขียนเบอร์โทรไว้ท่อนบนด้วยนะครับเผื่อสัมภาระมีปัญหาเราจะได้ติดต่อได้ง่ายนะครับ เมื่อเขียนชื่อเสร็จแล้วนะครับก็ยกเข้าไปชั่งกับเจ้าหน้าที่นะครับ
หลังจากนั้นเรามาชั่งกิโลครับผม
มายังไม่ได้นะครับยังตรวจคัดกรองอยู่นะครับเราสักมือถือกระเป๋าสตางค์กล้องถ่ายรูปแว่นตานาฬิกานะครับให้ถือติดตัวขึ้นไปเองอย่าใส่ไว้ในกระเป๋านะของมีค่าให้นำติดตัวขึ้นไปเองนะครับ
ไปกันเลย นี่เป็นทางขึ้นเขาครับผม <laughs> ผู้ร่วมชะตากรรม
อันนี้ยัง ซ้ำแรกนี่ยัง
เอาดูผู้ชายถือไม้แล้วเนาะ
จิบจิบ
จะบอกว่า ถือไม้
หลังจากที่นะฮะ มาจ่าย
ไม่
ค่าเข้าอุทยานครับผมนี่ไง ใช่ไหม
ดูดิ
โอ้ก่อนอะไรอยู่
นี่ขึ้นเขา
ว่าไปยืนตรงอันนั้น
โอ้มันถ่ายคลิป
นี่
มันถ่ายวิดีโอไม่ได้
ทรงคือครับผม
เฮ้ยซ้ำแหก
ใส่อธิบายอย่างแต่ปลายแรกเลย
กิโลกว่าเอง ตอนนี้
พุ่น
อยู่ตรง
เครื่องเพีย พี่
บอนี่ไม่เริ่มจากตรงนี้
เอาเริ่มจากตรงนี้วะ
800 เมตร หอนยังนี่ ปางกกค่า1 กิโลซัมเฮด ซัมบอน โอ้ยเฮาคุณล่าคุณนะ คุณศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
ฮ้อนแล้วปะนี่
800 เมตรก่อน แล้วก็ซัมเฮด
ถ้าได้ยากก็ฮ้อนละ เอ้า
เฮ้ยแชมป์วิ่งเทรลนะเนี่ยเขากระโดง
ใส่
เดียนดับซี่อ่ะ
นี่บ่ อันนี้
อันดับซี่เขากระโดงอะเทรล
แคมป์เหรอ โอ้
อันดับซี่เขากระโดงเทรล
มันก็เปื้อนดินเดี๋ยวไม่เอาอันนู้นนะ
เรื่องฟรีมัน
ยาว
เล็กไง
จะเอาสั้นๆ
นั่นแหละอันนั้นน่ะข้างหลังสุดน่ะเห็นไหม
เดี๋ยวไปสะ ไม่เปื้อนเหรอพี่ป้าใส่รองเท้าเนี้ย
โอ้โห
ฮะ
ใส่รองเท้านี้มันไม่เปื้อน
ไม่เพื่อนก็
เป็นไงบ้างครับ
เพื่อน
80 บาทก็พอแล้วนี่ใส่ทีเดียวทิ้งเลย
ไม่กลัวมันชนไอ้นี่ไง เท้าหน้ามันชนอ่ะ เท้าหน้ามันชน
มาวันนี้ฝนไม่ตกนะครับผม
ไว้นะก็มีไม้มึงก็ต้องชี้หน้าคนอื่นตลอดเวลาวะ
ไม่ต้องใช้ก็ได้นะพูดถึง
เอาทิ้งไปดิโอ้ย
เดี๋ยวอันนี้ยัง
จมูกกูเองเอาทิ้งไปเลย
อันนี้ยังอันนี้อยู่
ยังฟิตอยู่เป็นวะ ยังฟิตอยู่เป็นหมดนี่
ปวดขาแล้วเนี่ย กูเหนื่อยแล้ว
คุย อยู่บ้านทำไมคุยแท้
คุยอะไรกับมึงไม่ได้คุยสักที
เคยมา <laughs> ทำอะไรนี่
เหนื่อย ทำยาดม
โอ้
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
ถึงก็ ดมยาดม โอ้1 กิโลแรกครับผม
ยังไม่ถึง
ยัง
เอายังบ่ เอาเฮ็ดหยังดมยาบ่เนี่ย
เพื่อนหาย
ยานะ
แบบนี้นะ
เป็นไรครับ เอ้าซ้ำแห้งแล้วครับผม
อย่า
เอา
นี่ของไอ้หาบครับ
<laughs> ไทยนะไทยนะ ซ้ำแหกครับซ้ำแหก เมื่อย ว้า เบาหวานขึ้นครับผม ต้องกินแตงโม
เธอจะถ่ายรูปทำไมกินแล้ว
โอ้อันนี้ เบาหวานเกิน200แล้วครับอันนี้
ยัง
<laughs>
อ๋อเร็วหมอลำนี่ไปก่อน
นี่เอาไปให้เขาถ่ายให้เธอมาถ่ายรูปอย่าเพิ่งกิน
มันไปท่านหมอลำเขาไหม
เอาบอกกันนี่ไหม
มันนี่ไปท่านหมอลำเขาไหม
ทางไหนมันย้อนแสงทางนี้เปล่า
เนาะ
ยังไม่ได้เปิดค่ะเปิดช่อง
หมอลำไปแล้ว
ถ่ายทางนี้เปล่าย้อนแสงไหม
แหมตำบักหุ่งตำหยังแม่กินก่อนไหม
ใส่ ไปต่อเลยบ่
ได้หมด
กินไข่ไหมฟิล์ม
ไม่อยากวางอ่ะตอนเนี้ยมันจะหนัก วางปุ๊บมันจะหนักเลย
เอาไว้โรยอ้อมเต็นท์ครับคุณแค่ถุงละ20 บาททากจะไม่เข้าไปกัดเราครับ
น่ะมาท่านหมอลำหรอก หมอลำหายเหรอฮะ
ตลาดนัดซ้ำแหก มีหยังแน่นี่มีหยังแน่ ไหวฟังได้เลย
กันทากหรือยังครับคุณ
หลายอย่างครับหลายอย่าง
มาดูถุงกันทากไปใช้นะครับ แบบนี้ครับคุณเพราะทากดูดเลือดมันเยอะครับ
สำหรับใครที่ขึ้นมานะครับ จุดแรกเลยครับรีบซื้อของฝากกันนะครับ
ไม่งั้นเวลาเราเดินเที่ยวทั่วไปเนี่ยทากจะเกาะเราแล้วดูดเลือดครับ ทากเยอะนะครับ ตรงนี้จะช็อปได้ถูกด้วยครับแค่50 บาท
งานอาทิตย์
โอ้ แต่เหลือซ้ำแหกมายังพอทนครับผม
กางเต็นท์นอนตรงนี้เลยวะ
กลับไปต้องไปมอบต่อเลยเนี่ย ภารกิจหลายอย่างเลยเนี่ย
เขาเกณฑ์คนไหนนั่นด้วย เขาเกณฑ์ผู้ใหญ่บ้านเกณฑ์ผู้ช่วยยังไปเฮ็ดม็อบให้นั่นไหม
คนละจักบาท
ต้านการปฏิรูปไอ้นี่ไหม
ละมอบว่าไง
เออ เขาไม่ได้จ้างหรอกเขา ทำนองมาบังคับไหมคืองานรัฐไหม
อ้าว
แม่กูถือไว้ด้วย
ชิบหายละกูทายไปหมดแล้ว
กูจะใช้หาค่าหนากูหอม วันที่28ครับวันที่28อยู่อนุสาวรีย์ วงเวียนช้างครับอยู่บุรีรัมย์
ก็ไปกรุงเทพ
โอ้ย
โอ้ย
ไปยังไงเนาะ
แค่นี้เขาก็ ไม่มีตังค์ซื้อ
นี่ โอ้โหถ้าผมไม่ติดกระเป๋าผมวิ่งแล้วครับเนี่ย ผมพูดเล่นนะพี่ อนาคตลูกหาบครับพี่เจนั่น
มันต้องแน่นอนอยู่แล้ว
มาหอดซัมบอลแล้วครับผม
อะไรคือ
ซัมบอล
ต่อไปอุ้ยฮอดบ้านกกอกแล้วตัวบัดนี้ลุงพลอยู่ข้างเทิงว่าว่านี่
ใส่
นี่ดิ ซ้ำกกอก ลุงพลอยู่ข้างเทิงเท่
3 โล 7 บาทหลังเปีย
โอ้หลังเปีย
กี่ขั้น
หมดแตงโม310ครับผม
ลงไปแบกเอาเอง
แบกเอาเองพอนะเราเพิ่นบอก แบกมือเจ้าเขียวครับเนี่ย
มันนี่ไว้อย่างสองเที่ยวนั่นน่ะ
โอ้เขียวละ800บ่
หันกลัวจ้ะ
โอ้
พันดิ10 กิโลขึ้นฮอดสุดอ่ะ มันกิโลละ30เลย
ยุคลุงนี่เงินดีป่ะครับ
ฮะ
<laughs> ยุคลุงตู่เราว่าเงินดี
อันนี้ก็ได้ประมาณ400-500ละ
<laughs>
ดูดิ
ซ้ำยังก็
เครื่องซ้ำกกอก
ซ้ำกกอก
เนี่ย
ไหน
น่าไปหาลุงพล เห็นว่าเรามาแบก เดี๋ยวนี้ละ
แบกบวนบ่
เราเป็นลูกหาบเด้ลุงพลน่ะ
<laughs> ลุงตู่เด้
ฮะ
ลุงตู่เด้
แบกรถถังอยู่
หอดซ้ำกกอกแล้วครับ ทีมงานยังอยู่ดี
นี่เราก็มาถึง ซ้ำกกอกนะครับสถานที่ที่ลุงพล เอาไว้พักเวลาเดินหาของขึ้นข้างบนครับ
ซ้ำกกอก
3,290มันแปลว่าอะไรคือ
อีก3 กิโลถึง ไป
นี่แดงโซดานี่
ซ้ำก่อสร้างมีตลาดอีกแล้วครับผม กินยังรอบนี้กินยังเนี่ยกินยังเนี่ย
กินยังอะไรครับหน้าที่นี่
<laughs>
นั่งร้าน
เอาเย็นๆพอสันแม่น้ำแข็งแท้ๆเลย
เครื่องเงินอยู่
นี่ก็ไข่ไหม
ผมอยากสีอื่น
นี่เอาไข่ไหม อ่ะ
<laughs>
เอา40เลยไข่
มีใครครับผม
ไข่ทรงเอาไข่ทรงเครื่องนะ
โอ้โห ได้ให้น้ำใกล้แล้วครับวันนี้ตายแล้วครับวันนี้
มีของอีกจาก10 โลวันนี้
หลังจากเติมพลังกันครับจะเดินทางต่อแล้ว
คุณกิน
โอ้เหมือนอะเหมือน ทีมงาน ไปกันเลยครับผม
จุดเช่าจักรยาน ผมมีแห้งตันแล้วเขาบอก หน้าตรงนี้ไม่มี มีรถกอล์ฟไหม
หลังแปรแล้วครับผม หลังแปร บรรยากาศรอบๆครับผม ยังอยู่ยังอยู่ ผู้พิชิตภูกระดึง
แบบเขานะ ได้ ถูกไหม หงายหลังโชว์ไปหนึ่งสเต็ป
หลังจากที่เดินมายาวนาน 8,000 ลี้ โอ้ วิชาลูกเสือที่เรียนมา ได้ใส่กาแล้วครับมื้อนี้ เนื้อย่างซื้อมา500ครับผม อันนี้นอนจริงๆแล้วครับผม หมดแนวจะถ่ายแล้วพรุ่งนี้เช้าเจอกัน บรรยากาศหลังพระอาทิตย์ขึ้น ยังอยู่ครบครับ 4 คน